ประการที่เก้าคำว่าอรหⁿแปลว่าไม่ละ คือไม่ละก็คือไม่ทรงละต่อผู้มีศรัทธาที่มั่นคงในพระศาสนา ผู้ที่ไม่ละเว้นจากพระเจ้าและพระเจ้าก็ไม่ทรงละเว้นท่านผู้นั้นเช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น พระอริยเจ้าเราใดผู้มีศรัทธาอันกระทำให้แจ้งแล้วมีโคจรอันบริสุทธิ์ โคจระบริสุทธิ์ก็คือมีตัว โคจรในที่นี้คือการดำเนินชีวิต ดำเนินชีวิตด้วยสัมมาอาชีวะด้วยดำเนินชีวิตด้วย อินทรีย์สังวรศีลด้วยดำเนินชีวิตด้วยปัจจยสนิสิตศีลแล้วก็ปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นด้วยแล้วก็มีสมาธิแล้วก็ปัญญาที่มั่นคง พระพุทธเจ้าผู้เป็นนาถะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกย่อมเป็นผู้อันพระอริยะทั้งหลาย เหล่านั้นน่ะ ละเว้นก็หาไม่ได้หรือย่อมเป็นผู้เว้น จากพระอริยะเจ้าเหล่านั้นก็หาไม่ได้เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้รับขนานพระนามว่าอรหⁿ ตรงนี้ท่านชี้เห็นบอกว่า ชี้เห็นบอกว่าไม่ละเนี่ยพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงละเว้นบุคคลผู้มีศรัทธา มีความเพียรมีสติมีสมาธิมีปัญญาที่เขาเรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธา บุคคลที่มีความเชื่อมั่นปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต พระพุทธเจ้าจะไม่ละเว้นบุคคลประเภทนี้ พวกเราคิดว่าพระพุทธเจ้าละเว้นเราไหม ละเว้นเราไหม อ่ะคิดว่าพระพุทธเจ้าละเว้นเราไหม เพราะอะไร เพราะเรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าใช่ไหม แล้วศรัทธาของเราที่มั่นคงต่อพระพุทธเจ้าเนี่ย มั่นคงขนาดไหน เมื่อเจอปัญหาเจออุปสรรคของชีวิตปุ๊บ เราคิดถึงพระพุทธเจ้าทันทีเลยไหม หรือว่า คิดถึงคนอื่น นั้นให้สังเกตดูนะว่าถ้าเราไม่ละเว้นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ละเว้นเรา ใช่ไหม เหตุผลว่าพระพุทธเจ้าเวลาจะไปโปรดทำไมพระพุทธเจ้าจึงไปโปรดท่านอัญญาโกณฑัญญะก่อน ใครตอบได้ ทำไมพระพุทธเจ้าคิดถึงท่านอัญญาโกณฑัญญะ ที่แรกจริงๆคิดถึงอาราลาดาบทหรือกาดาบทใช่ไหมก็ตาย แล้วก็คิดถึงใครท่านอัญญาโกณฑัญญะทำไมพระพุทธเจ้าคิดถึงท่านอัญญาโกณฑัญญะก่อนไม่คิดถึงเรา อ่ะเพราะอะไรอ่ะ แล้วทำไมพระพุทธเจ้าไม่คิดถึงเราทำไมพระพุทธเจ้าไม่มาโปรดเรา เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีนะ นั่นแหละเพราะเราไม่มีเพราะเราละเว้นพระพุทธเจ้า ท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยท่านมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าในอดีต แล้วท่านก็ให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญบารมีเพื่อปรารถนาจะตรัสรู้ เป็นคนแรกใช่ไหม ฉะนั้นศรัทธาที่มีต่อพระตถาคตท่านฝังมาแล้วไว้แล้ว ศรัทธาศรัทธาที่เกิดขึ้นในชวนะจิตของท่านก็นำเกิด นำปฏิสนธิในภวังคจิตของท่านอัญญาโกณฑัญญะมีศรัทธาตัวนี้เด่นกว่าคนอื่น พระพุทธเจ้ามีพระสัพพัญญุตญาณก็เจาะไปเห็น ศรัทธาของท่านอัญญาโกณฑัญญะว่าป่าภัททิยมหานามะอัสสชิท่านเห็นปัญจวัคคีย์อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแผงเมืองพาราณสีท่านก็เลยจาริกเสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่าจากโพธิมณฑลเนี่ยที่แปดโยชน์นะสองร้อยห้าสิบกว่ากิโลนะ ไปโปรด แปลว่าพระพุทธเจ้ามีพระสัพพยุตญาณเห็นอะไรเห็นศรัทธาที่อยู่ในปฏิสนธิในภวังคจิตของท่านอัญญาโกณฑัญญะแต่ แต่ถูกกิเลส ถูกทิฏฐิในปัจจุบันปิดกั้นไว้ ถ้าไปเขี่ยทิฏฐิออก ศรัทธาที่อยู่ในภวังคจิตนั้นจะเป็นปัจจัยต่อศรัทธาที่ในชวนะและเป็นปัจจัยแก่ความเพียรสติสมาธิและปัญญา นี่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นเวลาไปเขี่ยทิฏฐิออกเขี่ยความเห็นออกปุ๊บเรียบเรียบร้อยเลยโลดแล่นเลยท่านได้เป็นสาวกท่านแรกได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าท่านแรกเลยเห็นไหม เนี่ยเพราะว่ามีศรัทธาที่ในภวังคจิต ที่มีพลังมากกว่าคนอื่น แล้วก็ตั้งอัธยาศัยไว้ พวกเราไม่มีฉะนั้นเมื่อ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 เราไม่ได้ฐานะนั้นวันนี้เราต้องรีบตั้งแล้ว เรา เราต้องไม่พลาด เอ๊ะพลาดได้ยังไงทำไมให้พระเจ้าละเลยเราได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เราน่าจะถูกเลือกต้นๆแต่ตอนนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วแต่เรามามาศึกเพิ่งมาศึกษาธรรมะกันเนี่ยเพิ่งมาวางศรัทธาให้เกิดนี้แปลว่ามันจะสายไหมเนี่ยหนูสายไหม จะช้าไปไหม ช้าไหม โปรสักช้าไหม ทำไมดูโทรศัพท์อยู่เรื่อย ช้าหรือเปล่า ไม่ช้าได้ไงอายุจะสี่สิบแล้ว อายุจะสี่สิบแล้ว แต่ตอนนี้ยอมโปรอยู่วัด อยู่วัดตอนนี้มีศรัทธาเพิ่มขึ้น มีศรัทธาเพิ่มขึ้นจะอยู่ต่อหรือเปล่าไม่รู้ ฮะ อ๋อจะกลับแล้วแสดงว่าหมดศรัทธาป่ะหมดหรือไม่หมดเลย อ๋อมีภารกิจ มีธุระ อาจจะเชื่อ ตามนั้น เห็นไหมว่าตัวศรัทธาเนี่ยบางทีมันจะถูกกิเลสกบอยู่ เช่น ชฎิลสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวารเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐินะ นั่นแหละมีศรัทธา พุทธเจ้าก็ไม่ละเว้นบุคคลเหล่านี้ แต่เรามองข้างนอกเรามองไม่ออกเลยนะ แต่พวกเราบางทีดูเหมือนสัตว์มีศรัทธาแต่ตัวในภวังค์อาจจะไม่เคยศรัทธาพุทธเจ้าเลยก็ได้ <laughs> หรือน้อยก็ได้ใช่ไหม ฉะนั้นถึงบอกว่า รีบปรับตัวเองใหม่เสีย ทำศรัทธาให้เกิดขึ้น ซึ่งยากมาก อามาเป็นคนเกิดมาเป็นคนไม่มีศรัทธา เห็นพระก็ไม่ชอบตั้งแต่เด็กๆเห็นนักบวชแต่เด็กๆไม่รู้เป็นยังไงรู้ไม่ชอบ โดยเฉพาะเห็นนักบวชผู้หญิงได้แล้วยิ่งไม่ชอบใหญ่ตอนเป็นเด็กๆเนี่ย เป็นนึกเขาว่าเอ๊ะเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ทำมาหากินมาบวชอยู่ทำไมอะไรมันนึกอย่างนั้นเลยนะตอนเด็กๆเนี่ย เนี่ยแสดงให้เห็นชัดว่าไม่มีศรัทธาโอ้กว่าจะมาฝึกตัวเองแทบแย่เลย นั่นมาเนี่ยมาเสียทุกตัวเลยเนี่ยศรัทธาก็น้อยความเพียรก็น้อยสติสมาธิปัญญาเนี่ย โอ้ต้องไปฝึกตัวเองหมด นะต้องมาฝึกใหม่หมดเลยนะเนี่ย ฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องฝึก ต้องฝึก ไปเห็นคนแป๊บหนึ่งเขาก็ได้ปราโมทย์ปีติกันน้ำตาไหลเนี่ยเอ๊ะเขาทำยังไง <laughs> ทำไมมันไม่เกิดกับเราบ้างอ่ะเคยเป็นไหมครับ ผมไปอินเดียครั้งแรกเนี่ยไม่เคยได้เลยนะเดินวนวนวน เขาก็ไปเขาสวดมนต์ก็ไปนั่งสวดกับเขาเขา เอ๊ะเราก็เรียนธรรมะมาศึกษามาอะไรมานั่งสมาธิก็ได้แต่ทำไมเราไม่มีศรัทธา แปลกมาก สมัยก่อนพระแท่นวัชระอาสน์เนี่ย พระแท่นวัชระอาสน์เนี่ยไม่ได้มีอะไรล้อมอย่างทุกวันนี้หรอก เข้าไปถึงที่ได้เลยแล้วก็เป็นพระแท่นอันเดิมที่พระเจ้าโศกสร้างเอาไว้อยู่กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ เขาไปนั่งกันพระรามะพระทิเบตก็ไปนั่งสวดกันอยู่งั้นเราก็ไปนั่งสวดกับเขาอยู่นั่นแหละ อยู่ทั้งคืนแต่เอ๊ะศรัทธาเราก็น้อย วันนี้ท่าน ท่านอะไรนะ ดินานันท์มา เอาต้นเอาใบโพมา ท่านก็บอกว่าท่านเป็นคนทำความสะอาดที่นั่นใบโพที่มาถวายท่านอาจารย์เป็นใบโพที่ร่วงมาอยู่ที่พระแท่นวัชระอาสน์ เอามาถวายเอามาก็ เออพอเห็นงี้ทำไมอามาตื่นเต้น ก่อนหน้านั้นไม่เคยตื่นเต้นงี้ทำไมเห็นตอนนี้ตื่นเต้นได้ใช่ไหม แล้วท่านก็เอาเนี่ยเอาผ้ามาคล้องคอให้ เขาบอกนี่ผ้านี้ห่มพระพุทธเมตตานะ อามาก็ตื่นเต้นว่าอ๋อเป็นที่ที่ เราเข้าใจสถานที่ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ แล้วศึกษา แล้วก็ระลึกหลายร้อยรอบหลายพันรอบหลายล้านรอบ ระลึกจนจนจนเห็น จนเข้าใจ กว่าจะได้ประทับตรัสรู้เราเข้าใจความเหนื่อยยากความลำบากตรงนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้ามีพยานอย่างเห็นบรรดา อนุสัยและอัธยาศัยของสัตว์ เรามีอนุสัยฝังแน่น อัธยาศัยที่ไม่น้อมไปในอธิมุต เราไม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าที่ฝังไว้อย่างมั่นคง พระพุทธเจ้าจึงละเลยเรามาในอดีต ฉะนั้นให้สมาทานใหม่ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะตั้งหลักใหม่เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เปลี่ยนจิตใจใหม่เปลี่ยนทัศนะความเห็นใหม่ ต่อไปพระพุทธเจ้าจะไม่ละเลยเรา และเพราะเราไม่ละเลยพระพุทธเจ้า เราจะทำตถาคตโพธิศรัทธาคือความ ปัญญาเชื่อมั่นปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตเราจะเชื่อมั่นปัญญาญาณของพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นปัญญาในมหากริยาญาณสัมปยุตว่าเป็นพระสัพพยุตญาณ ว่านั่นคือเป็นพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นเวทนาขันธ์ที่เกิดร่วมกับพระสัพพัญญุตญาณนั้นด้วยเชื่อมั่นสัญญาขันธ์ที่เกิดร่วมกับสัพพัญญุตญาณเชื่อมั่นสังขารขันธ์เชื่อมั่นวิญญาณขันธ์มหากริยาญาณ จิตตุปบาทที่เป็นโสมนัสที่เป็นอสังขาริก ที่เป็นญาณสัมปยุตนั้น เราเชื่อมั่นพระปัญญาญาณในนั้นเป็นพระพุทธเจ้าและเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์แม้รูปขันธ์ที่เป็นกรัชกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดับไปด้วยมหาปุริสลักษณะสามสองประการนุพยัญชนะแปดสิบ ที่จาริกในการประกาศ อริยสัจสี่ สอนหมู่สัตว์ให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์เราจะเชื่อมั่นพระปัญญาญาณนั้น เราจะฝังเราจะฝังความเชื่อมั่นต่อพระญาณปัญญานั้นฝังไว้ใน ในใจของเราเนี่ยให้แข็งแรงให้มั่นคง ถ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดปฏิสนธิในภพต่อไปจะมีศรัทธาที่แข็งแรง ภวังคจิตจะมีศรัทธาที่แข็งแรงและผู้มีปัญญาญาณทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเห็นปัญญาใน อัธยาศัยของเรา อย่างแน่นอนเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็แปลเป็นผู้ตั้งอัธยาศัยที่จะไม่ละ จะไม่ละ ไม่ละเว้นพระพุทธเจ้า และคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าจะไม่ละเว้นเราด้วยไม่ละนะทรงไม่ละ นี่เป็นไปในการอย่างนี้ ฝังได้ไหมล่ะฝังความคิดอย่างนี้ แล้วก็มนสิการอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วก็ เวลาที่เหลือของชีวิตเนี่ยลมหายใจที่ยังมีอยู่ จะไม่ยอมให้เสียหาย บางทีมันอาจจะถูกกิเลสมาแทรกนะบางทีก็ท้อ อย่างที่ว่า บางคนอาจ เรียกเราทำดีแทบตายทำไมคนจึงไม่เห็นความดีเราเคยคิดงี้ไหม อย่างนั้นแสดงว่าเราเอาทำดีเพื่อ เพื่อบุคคล เราทำดีพระพุทธเจ้าเห็น เมื่อเราเข้านั่นคือมีธรรมะเป็นจุดหมาย พระอริยะบุคคลทั้งหลายที่ท่านมีญาณปัญญาท่านอย่างเห็นแน่นอนว่าเรามีความ เรามีความบริสุทธิ์ในการกระทำกุศลความดีนี้ ใครจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ไม่เป็นไรแต่บัณฑิตเห็น คือพระพุทธเจ้าเป็นต้นเห็น แน่นอน ฉะนั้นอย่าท้อ ถ้าพวกเราท้อแล้ว แล้วเราจะมี พระพุทธเจ้าเป็นหลักพระธรรมเป็นหลักพระสงฆ์เป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้ยังไง งั้นต้องไม่ท้อ ต้องเห็นปัญหาและอุปสรรคนี่เป็นข้อฝึก นะเราจะเพียรพยายามให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป งั้นต้องเจอปัญหาแน่นอนเจออุปสรรคแน่นอนในการดำเนินชีวิต หลายๆคนที่มาเจอหน้าพระเนี่ยมองปั๊บก็รู้แล้วเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ท่านท้อกันบ้างอะไรบ้าง บางช่วงก็เห็นท่านกำลังขึ้นมาเป็นพักๆบางทีก็วูบลงวูบขึ้นเนี่ยก็เห็น ฉะนั้นจงจงอย่าท้อ เพราะว่าท้อเป็นอกุศล เป็นอกุศลนะความท้อความหดหู่ความเซ็งเนี่ยเป็นถีนมิทธะ ฟุ้งซ่านก็เป็นอกุศล กำหนัดก็เป็นอกุศลเครียดโกรธก็เป็นอกุศลลังเลไม่กล้าตัดสินใจอย่างมั่นคงในศีลสมาธิปัญญาก็เป็นอกุศล ทำไมเราต้องให้อกุศลมากุ้มลุมนะนั่นต้องจัดการ ต้องมนสิการจัดการให้เร็วอย่าแช่กับมันอย่าแช่อย่าแช่นานพอแช่ได้แป๊บเดียวใจมันจะไปยินดีเลยนะ พอแช่กับราคะนานๆปุ๊บมันจะยินดีในราคะแช่กับโทสะมันจะยินดีว่าโทสะเนี่ยมันดีทำให้คนเกรงเรา เวลาเราไปแช่กับความ หดหู่ท้อแท้เรารู้สึกว่ามันเป็นความดีนะมันก็ต้องมีการเซ็งบ้างเบื่อบ้างเนี่ยแทรกแช่กับความฟุ้งซ่านรำคาญใจหรือความลังเลสงสัยเราก็จะไม่กล้าตัดสินใจในการเจริญกุศลฉะนั้นต้องระวัง บาปเวลามันเกิดขึ้นต้องละให้เร็ว อย่าไปยินดีอย่าไปเพลิดเพลินกับมัน อย่างนี้เป็นต้นนะ